อยากอยู่กับเธอ อยากจะคุยกับเธอ ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเธอ เพราะว่าฉันรักเธอ ในใจผมมีแต่อยู่เท่านั้น อยากอยู่กับเธอ24 ชั่วโมง พอมันคิดถึงคุณเพียงคนเดียว ฉันโชคดีที่ได้เจอคนอย่างคุณ Feel in love รู้สึก happy ที่ได้เจอคนอย่างคุณ ขอให้เธอ อยู่กับฉันไปตลอด ฉันจะรับเธอได้ทุกอย่าง ขอแค่ได้อยู่กับเธอ เพราะว่าฉันรักเธอเนาะ อยากตัวติดเธอ คิดถึงที่ไรก็อยากทักหาเธอ โอเค baby เธอคงเข้าใจฉันนะ พอฉันรักเธอ อยากคุยกับเธอทั้งวัน อยากตัวติดเธอทั้งวัน ก็เพราะความรักกัน เธอมีอะไรบอกฉันได้นะ หิวก็บอกนะ ฉันจะเป็นแก้ไปส่งเธอนะ ในใจผมมีแต่อยู่เท่านั้น อยากอยู่กับเธอ24 ชั่วโมง พอมันคิดถึงคุณเพียงคนเดียว ฉันโชคดีที่ได้เจอคนอย่างคุณ Feel in love รู้สึก happy ที่ได้เจอคนอย่างคุณ ขอให้เธออยู่กับฉันไปตลอด ฉันจะรับเธอได้ทุกอย่าง ขอแค่ได้อยู่กับเธอ เพราะว่าฉันรักเธอ ในใจผมมีแต่อยู่เท่านั้น อยากอยู่กับเธอ24 ชั่วโมง พอมันคิดถึงคุณเพียงคนเดียว ฉันโชคดีที่ได้เจอคนอย่างคุณ Feel in love รู้สึก happy ที่ได้เจอคนอย่างคุณ ขอให้เธออยู่กับฉันไปตลอด ฉันจะรับเธอได้ทุกอย่าง ก็แค่ได้อยู่กับเธอ เพราะว่าฉันรักเธอเนาะ